รีวิวประสบการณ์การเป็นเด็กหอในของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีค่ะ พี่แนตตี้นะคะ นางสาวนันทพัฒน์กิติรักษ์จากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ก่อนอื่นเลยพี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ MU136 ทุกคนเลย เก่งมากๆเลยนะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยได้ต่อสู้ฝ่าฟันกับความฝันของตัวเอง จนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดล และในวันนี้พี่ก็จะมาแชร์ 3 ประสบการณ์ในหอพักนักศึกษาหอที่ 11 ศรีตรังนั่นเองค่ะ ประสบการณ์แรกนั่นก็คือรูเมทนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นโชคชะตาหรือว่าฟ้าลิขิตดีนะ ที่ทำให้พวกเราได้มาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กปีหนึ่งหรือว่าคณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นรูเมทของเราค่ะ ซึ่งรูเมททุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ การันตีมาจากเพื่อนๆในคณะแล้ว ประสบการณ์ที่ 2 นั่นก็คือเรื่องอาหารนั่นเองค่ะ น้องๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าหอพักของเราเนี่ยรายล้อมไปด้วยอาหารทุกสารทิศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MLC ที่เป็นโรงอาหารใหญ่ หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใต้หอพัก10 หรือว่าน้องๆ เนี่ยอยากจะทำกับข้าวกินเอง เราก็มีครัวกลางที่จะมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ แล้วก็น้องๆ เนี่ยสามารถซื้อวัตถุดิบไปร่วมทำอาหารกันที่ครัวกลางได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีห้องรับรองที่เป็นห้องแอร์นะคะ ให้น้องๆ เนี่ยมาแชร์อาหารกันในแต่ละมื้อ หรือว่าน้องๆ อยากจะนั่งรับลมก็สามารถไปนั่งที่ริมระเบียงได้ บอกเลยว่าสะดวกสุดๆ ไปเลยละค่ะ ประสบการณ์ที่ 3 นั่นก็คือเรื่องการเดินทางนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานหรือที่เราเรียกว่า Anywheels นั่นเองค่ะ น้องๆ สามารถสแกนจ่ายครบจบที่เดียวภายในแอปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของรถแทรม รถแทรมเนี่ยจะสามารถนั่งชิลๆไปเรียนที่คณะ หรือว่าจะนั่งเล่นรอบมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ โดยใน 1 วันเนี่ยก็จะมีหลายรอบมากๆเลย และอย่างที่ 3 นั่นก็คือรถ shuttle bus ซึ่งจะให้บริการระหว่างวิทยาเขตค่ะ สามารถส่งน้องๆ เนี่ยไปเรียนวิทยาเขตอื่นๆ ได้ น้องๆ เนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยนะคะ เพราะหอพักนักศึกษาไม่ใช่เพียงแค่ที่พักพิง แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ การใช้ชีวิตและอิสระ แล้วมาเจอกันที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ บ๊ายบาย